ขี้เกียจล้างจานใช่มะ พราวก็เหมือนกัน แต่พราวสั่งเครื่องล้างจานไปแล้วค่ะ และนี่คือเครื่องล้างจานสแตนเลสแบบตั้งพื้น สร้างมาเพื่อตอบโจทย์ครัวไทยและเอเชีย ด้วยนวัตกรรมล้ำสมัยเพื่อการใช้งานของคนไทยโดยเฉพาะ
ควบคุมการทำงานโดยระบบสัมผัส หน้าจอแสดงผล LED แสดงระยะเวลาล้างจานและโปรแกรมที่ใช้ล้างจาน ฟังก์ชันพิเศษ Extra Cleaning Express และ Extra Drying และยังมีโปรแกรม Dual Zone Wash สามารถเลือกโซนการล้างได้อย่างอิสระ ยังตั้งเวลาล้างล่วงหน้าได้นาน 24 ชั่วโมง สะดวกสบายมากขึ้น เพราะมีให้เลือกถึง 8 โปรแกรมล้างขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ แค่เนี้ยก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ จานก็สะอาดหายห่วง AXIA เนี่ย เข้าใจคุณเข้าใจครัวจริงๆ